แล้วรถสองแถวพาอ้ายไก่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิอวยขึ้นน้องมายืนส่งโซ่เกี่ยวเขาดอรออ้ายกลางทุ่งเกี่ยวเขาห้อมอ้ายก็ยังบ่คงลงจุยอยู่บันได คิดไปหอดคำคนลือคมเขี้ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตาเขาบอกว่าอ้ายอยู่ในเมืองหลวงเลืองล่า ลอยหน้าลอยตาควงสาวเที่ยวบาร์ทุกคืนอายคงลืมสินอ สัญญาเข้าดอทิ้งคนรอสะอื้น ก้มเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืน
สวัสดีวันศุกร์
ก้มเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัวอย่าตัวไอ้นางค่อยฟันเจาะอย่าตัวไอ้นางค่อยฟันเจาะเกี่ยวเขาดอรอไอ้มิดมีไอ้ภูเขาที่เที่ยวมานั่งจียันหยองผู้เบาหายกลมเขียวเข้าไปน้ำตะไลออกตาปล่อยบักฮากะว่าสมเกียนแหงลงไฟสีแสงอยู่ใส่นองลืมห่วงเขาดอ แล้วบ่ อาย ลงไม่เป็นสักที
แล้วบ่อาย เสือ
ไม่
นี่ดังมากเลยครับเพลงนี้ ชอบเพลงอะไรเนี่ย จะกลับไปรักเขาอีกทำไม
เพลงอะไร
อ๋อก็เพลงพี่สมหวัง
พอใจไว้ใจบ่
เออ
เพลงอะไรไม่ชื่อเพลงอะไร
มันหมด
แฟนคลับเสียงอีสานในนี้แฟนตัวยง
ลืมลืมลืมเดี๋ยวพี่บิน จะกลับไปรักเขาอีกทำไมโอ้ใจเอ้ยใจเมื่อรักไม่เข้าท่า เพราะเขานั้นมีแฟนอยู่ถ้าได้เห็นอยู่กับตาจะกลับไปหาเขาอีกทำไม แต่ก่อนก็รักเขาดังดวงตาขอยังล้างลาโลกนี้เราจะได้ เห็นไหม
ไม่รู้
ไปลองกินแล้ว น้ำไม่น้ำไม่เชื่อนี่นี่นี่เปิดน้ำฟัง
โยเกิร์ตกิน
โยเกิร์ตหนูน่ะมันจะเน่า
จะกินอยู่มันไม่มีช้อนให้ถึงที่
ดาเด็กสุรชัยครับ บ้านดาวสีพันศักดิ์ ขอบคุณหลายๆครับเปิดสวัสดีแน่ ลองล่ำสิ่งแน่เออ เข้ามาลองเป็นมาลองล่ำสิ่งแน่ ร้องเพลงที่มี ที่หนูได้ฉายาไหมครับ
หนูจำไม่ได้ค่ะ
อะไรครับผม มาเที่ยวอุบลเด้อล่ะ
หนูสิเบิดเชียงเด้
สวัสดีพี่เมย์เหมียวไง เริ่มเริ่มปวดขาแล้วพี่โอ้ยยี่สิบห้ากิโล เรื่องอย่างนั้นเลย พี่น้องเขาบรดเด อันละผู้ใดก็ว่า ขอบคุณครับพี่เมย์เหมียว
อันละผู้ใดก็ว่า อันละผู้ใดก็ซาซาว่าอายบ่มีเมีย อันละน้องบ่เห็นดอก อันละเขาบอกกะเสีย อันละว่าบ่มีเมียบ่มีเมียอีหลีบ่จ้า บ่มีเมียอีหลีบ่จ้า สาวสำน้อยสำน้อยซอยไว้ขึ้นไหม ขึ้นไหมก็เลยอยากได้ อยากได้โอ้อยากได้อยากได้ อยากได้โอ้อยากได้อยากได้ อยากได้อายมาร่วมสอง
อยากได้ผัว
อายมาคองกะละแม่นคู่กันกับฉันไหมพี่ มาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้มีดีหลายอย่างหลายอย่าง
สวัสดีน้องมุรินขอบคุณดาวจากพี่สุภาชัยครับ
อย่างหนึ่งบ่มีคนรัก อย่างสองยังไรคนจีบ อย่างสามอย่ามัวงุบงิบ ก็คิดอยากจีบคนไม่มีแฟน ก็คิดอยากจีบคนไม่มีเมีย อันละผู้ใดก็เว้า อันละผู้ใดก็ว่า อันละผู้ใดก็ซาซาว่าอายบ่มีเมีย อันละน้องบ่เห็นดอก อันละเขาบอกกะเสีย อันละว่าบ่มีเมีย บ่มีเมียอีหลีบ่จ้า บ่มีเมียอีหลีบ่จ้า
เพลงกัน
หนูอันหนูเอาไปแกะตอนนั้นเนาะที่ไปร้องอยู่เสียงอีสานนักดนตรีถามว่าเพลงผู้ใดวะฉันเอ้า
เพลงอันเพลงบอสแปลกเลย ขอเวลาทำใจ
โจไว้จักหน่อยจังคอยมาบอกได้บ่ล่ะอาย ขอเวลาทำใจ อย่าเฝ้าคักหลาย
ขอเธอ
ก่อน จังใดจังใดก็คงได้อยู่ด้วยกันแน่นอน
ให้รู้ตัว
ผู้บ่ได้สอนหัวใจยังอ่อนต่อคำว่าลา
แล้วก็บอกพี่หมีมาเตย
ให้รู้ตนตาน้ำมันหงยังบ่ทันแห้ง
มันออกเสียง
ยืดเวลางานแต่ง อย่าเฝ้าคักแฮงหลายเด้อน้องว่า
ก็ไปใจแค่ ไม่ใช่
น้ำของยอนอะไรอย่างเงี้ย ขอโอกาสแน่เห็นแก่ความฮักสองเฮาก่อนมา มาก่อนหล่อนแกนคือโบราณว่าหากอายต่อฟ้าลืมบ่ได้ง่าย อยากไปกราบไหว้ขอนำหลายๆกับเขานั้น อย่าเฝ้าแต่งแบบกะทันหันน้องจังบ่ทันยานอกแตกตาย หรือเขาอยากเห็นคนไปใจขาดอยู่ข้างพี่ชาย นอนตายกำ สิ้นฝ่าย
ไฟ
ข้างพาขวัญอายในวันแต่งงาน ไปบอกเขาซะขอเวลาอีกบ่โดนดอกซ้ำเคลียร์ความเจ็บออก ไว้ข้างนอกใจทรมานลบทิมสาอายคนที่เขียนไว้ในการ์ดแต่งงาน ให้หัวใจน้องลองก้าวผ่านความทรมานคอยหามือใหม่ หากเฝ้าคักหลายข้าน้องให้ตายสักทีมือนี้ เจ็บย้อนถึกไอ้ตี คือสิดีกว่าเขาขาดใจ ให้อ้ายหมดแล้วบ่เหลือหยังดอกนอกจากความตาย ถ้าอ้ายยังขาน้องบ่ได้ขอเวลาให้น้องแน่จ้า หน่อย จบแล้ว
เพลงนี้มันเป็นเพลงร้องเสียงต่ำ แต่ว่าหม้องสูงก็สูงครับ
อืม
มองมองมองอันคือแรกๆนี่ต่ำแรงบอกไว้จัง
เป็นคนตายต่ำ
ไม่บอกไม่ว่า
ไม่ได้ไม่ว่าไม่ได้ว่าตายต่ำเป็นคนใช้เสียงเวลาลงต่ำไม่เป็น เหนื่อยวะเหนื่อยอยู่นะ
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน ของรักบนความขาดแคลน อยากให้ พอ เอาไป ง่ายเดี๋ยวได้ไม่อาจ
สิบเจ็ดโล
ห่วยห่วยห่วย แต่ยานคือ นอนรอสิ ผมดู โอ้ โอ้สาวเมืองสวง น้องลานางควงและเดินทุ่ง หนุ่มศรีสะเกษยังซุ่ม แม่ตุ้มตอมพยอมเมืองสวง
หมูกระทะ
พวกกสิบตัว
หอมแดงพริกแห้งกระเทียมบ่จ้า
แตกกะเล คายกะคาย สวัสดีมากาบ้าง
โชเฟอร์หาวแล้ว
พอเดี๋ยวลงไหล ไปเลยเรื่องค่ะพี่น้อง ซื้อฮอตแล้วล่ะนะ
จะถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยวโทรหาจอบอก่อน จะไปพักที่ไหน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณดาวเท่าไหร่นะสี่พันเจ็ดร้อยกว่า หลายเจ็ดให้พี่น้องโชคดีเด้อมันนี้เด้อพี่น้องโชคดีโชคดีสุขสุขคนนะครับโชคดีโชคดีมากมาก นะครับมากนะครับเอาล่ะครับเด้อบ๊ายบาย